จะเป็นยังไงเมื่อสุดยอดมือสังหารจากสองทวีปมาพบรักกันท่ามกลางภารกิจลับที่ห้ามอะไรก็ตามออกมาจากหุบเหวที่พวกเขาเฝ้าระวัง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกแอคชั่นเรื่อง The Gorge หนังปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดย ไมล์ เทเลอร์ อัญญา เทเลอร์จอย ซิกนีย์ วีเวอร์ และโซเป ดีริสุ หลังดราซ่าตื่นแล้วกำลังนั่งแปรงฟัน เมื่อเธอได้ยินเสียงเครื่องบินก็เตรียมตัวไปทำภารกิจ นั่นเลยทำให้รู้ เธอเป็นสุดยอดมือสไนเปอร์ ซึ่งซุ่มรอโอกาสนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว และถึงแม้เป้าหมายจะอยู่ห่างออกไปไกล ทว่าก็ไม่ได้ทำให้โอกาสทำงานสำเร็จลดลง ส่วนลีวายเมื่อสะดุ้งตื่น เขาก็ขับรถออกไปนั่งที่ชายหาด ทันใดนั้นก็ได้รับการติดต่อให้ไปรายงานตัวที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งเมื่อลีวายได้คุยกับผู้บัญชาการที่เรียกตัวเขามาก็ทำให้รู้ เขาปลดประจำการไปเมื่อสี่ปีก่อน เลยไปรับงานกับทางเอกชน แล้วก็กลับมาช่วยงานรัฐบ้าง เนื่องจากเป็นพลแม่นปืนขั้นเทพ ซึ่งปู่กับพ่อของเขาก็เป็นทหารเช่นกัน เพียงแต่ช่วงนี้เขาไม่ได้ทำงาน เพราะจิตแพทย์ประเมินว่าเขาไม่พร้อม และที่เขาไม่ได้โต้แย้งก็เพราะไม่มีเหตุผลให้ทำผู้บัญชาการเลยถามถึงเรื่องส่วนตัว แล้วพอรู้เขาไม่มีคนรัก ดื่มบ้างนิดหน่อย เพื่อให้หลับแล้วไม่ฝันร้าย หล่อนก็ขอให้เขามาร่วมงาน จะได้มีเหตุผลอยู่ต่อ ที่ลิทัวเนีย เมื่อดราซาเดินทางไปเคารพหลุมศพแม่ แล้วเจอพ่อที่นั่น พ่อก็ให้เธอเอาความผิดบาปนั่นมาให้พ่อ ซึ่งทันทีที่เธอมอบปลอกกระสุนให้ ก็ทำให้เห็นกระเป๋าเก็บกระสุนเกือบเต็มแล้ว เธอที่ไม่อยากมองเลยเบี่ยงหน้าหนีในขณะที่พ่อก็ให้ข้อมูลคนที่เธอสังหาร เพื่อเธอจะไม่ต้องรู้สึกผิด เพียงแต่ครั้งนี้โดรนจับภาพเธอได้ เธอเลยถูกสั่งให้ไปรายงานตัวที่มอสโก เพราะทางนั้นจะให้เธอหนีไปกบดานสักหนึ่งปี หลังดราซ่าถามพ่อไปหาหมอมาเป็นยังไงบ้าง เธอก็ได้รู้มะเร็งของพ่อลุกลาม ดังนั้นหากพ่อไม่เสียไปก่อนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พ่อก็จะจบชีวิตของตัวเอง เธอเลยจะไม่ยอม แต่พ่อก็บอกพ่อมีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเอง เธอเลยไม่กล้ารั้งพ่ออีก ส่วนลีวายเมื่อตื่นก็มีทหารมาให้เขายืนยันตัวตน พร้อมกับเก็บเอกสารแล้วชี้แจง เขาจะต้องไปถึงจุดนัดพบกี่โมง เขาเลยถามที่นี่คือที่ไหน ทว่าทหารนายนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบ สุดท้ายเขาเลยต้องโดดร่มลงไป แม้จะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็ตาม หลังลีวายถึงพื้นดินแล้วออกเดินทาง ในที่สุดเขาก็มาถึงจุดนัดพบ แล้วขณะที่เขากำลังยืนชมวิว ชายชื่อเจดีก็มา เมื่อลีวายได้คุยกับเจดีก็ได้รู้ เขาถูกส่งมาที่นี่เพื่อเปลี่ยนกะกับเจดี ส่วนที่นี่คือที่ไหน เจดีเองก็ไม่รู้เหมือนกันขณะเจดีบอกกับลีวาย นายเป็นคนแรกที่ฉันเจอในรอบหนึ่งปี แล้วอธิบายสิ่งต่างๆ ลีวายก็สงสัยฝั่งตรงข้ามคืออะไร เจดีเลยตอบมันคือหอของฝั่งตะวันออกที่ห้ามติดต่อกันเด็ดขาดแต่จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้เพราะมันมีทุ่นระเบิดและหุบเหวขวางอยู่จึงข้ามไปยังอีกฝั่งไม่ได้อยู่ดีอีกอย่างหอนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราต่างทำหน้าที่ของเราและดูเหมือนฝั่งนั้นเองก็เพิ่งจะเปลี่ยนกะกันไปเมื่อวานเมื่อเจดีพาลีวายขึ้นมาที่หอเขาก็ได้เห็นรูปร้อยเอกที่ถูกส่งมาประจำหอฝั่งตะวันตกเป็นคนแรกโดยที่เจดีก็อธิบายเขาต้องรายงานตัวทางวิทยุทุกสามสิบวันส่วนอุปกรณ์ที่ตั้งอยู่ตามขอบหน้าผาคือตัวส่งสัญญาณดาวเทียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดาวเทียมสอดแนมหาที่นี่ไม่เจอหรือพูดง่ายๆก็คือเครื่องพรางตัวซึ่งหากพวกมันพังหวอเตือนการโจมตีจะส่งเสียงดังแล้วเข้าโหมดปฏิบัติการหมาหลงโดยอัตโนมัติเพียงแต่เจดีก็ไม่รู้เหมือนกันปฏิบัติการนี้มันคืออะไรรู้แค่ต้องรีบเผ่นสุดชีวิตดาลีวายยิ่งได้ยินเจดีบอกที่นี่เก่าแก่มากโดยน่าจะถูกสร้างขึ้นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองเป็นฐานลับที่พันธมิตรได้ทำข้อตกลงจนมีการส่งตัวแทนจากชาติฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกอย่างละหนึ่งคนมาเฝ้าทุกปีโดยไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนจากทั้งสองฝั่งรู้เขาก็ยิ่งสงสัยนี่มันคือภารกิจอะไรเจดีเลยบอกเราไม่ได้ป้องกันคนลงไปแต่คอยขวางสิ่งที่อยู่ในผาไม่ให้ขึ้นมาเมื่อเจดีเห็นลีวายยังคงสงสัยเจดีก็โยนระเบิดลงไปในผาเพื่อจะแสดงให้ดูว่าในนั้นมีอะไร ทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงหวีดหลอนโดยที่เจดีก็บอกเราเรียกพวกมันต่อๆกันมาว่ามนุษย์กลวงโดยช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีการส่งทหารเข้าไปสามกองพันเพื่อกำจัดพวกมันแต่ไม่เคยมีใครรอดกลับมาสุดท้ายเลยต้องเปลี่ยนกลยุทธ์โดยกักพวกมันไว้แทนส่วนข้อมูลพวกนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลที่บอกต่อๆกันมาครับรุ่งเช้าเมื่อลีวายกล่าวลาเจดีแล้วไปทำงานพอตกดึกลีวายก็ลากที่นอนขึ้นมาแล้วเตรียมอาวุธไว้ข้างกายส่วนเจดีเมื่อเดินทางไปถึงจุดนัดพบแล้วมีฮอมารับทันทีที่เจดีทำการยืนยันตัวตนคนที่มารับก็กำจัดเจดีทิ้งแล้วรายงานไปให้ผู้บัญชาการทราบว่าปลดประจำการเรียบร้อยเดือนตุลาคมหลังลีวายไปตรวจสอบอาวุธแล้วกลับมารายงานตัวเขาก็อยากสอบถามข้อมูลทว่าพอทางนั้นรู้ทุกอย่างปกติก็จบการสื่อสารไปเขาที่เซ็งๆเลยจะไปหาหนังสือมาอ่านจนได้พบเข้ากับบทกลอนที่คนเฝ้าหอแต่ละคนได้แต่งไว้เขาเลยรู้สึกดีขึ้นมาวันหนึ่งขณะลีวายออกไปเก็บพืชผักเมื่อได้ยินเสียงเลื่อยเขาก็ส่องกล้องดูเพื่อดูว่าฝั่งตะวันออกทำอะไรจนได้เห็นคนเฝ้าของฝั่งนั้นเป็นผู้หญิงหรือก็คือดราซ่านั่นเองตกดึกลีวายก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงฟ้าร้องเขาที่เผลอเหยียบแก้วแตกเลยต้องทำแผล และด้วยที่เบื่อเบื่อเลยแอบส่องกล้องดูดราซ่าอีก เดือนพฤศจิกายน หลังดราซ่าจัดงานวันเกิดให้ตัวเอง เธอที่เซ็งก็แอบส่องกล้องดูฝั่งตรงข้าม แล้วไปเห็นรีวาย เธอก็ยิงปืนเรียก เขาที่สงสัยเลยลองส่องดู ซึ่งเธอก็เขียนข้อความถามเขาชื่ออะไร แต่เขากลับตอบเราไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกัน เธอที่รู้สึกเขาทำตัวหน้าหมั่นเคี้ยว เลยเขียนข้อความให้เขาอ่านอีกครั้ง เธอชื่อดราซ่า วันนี้เป็นวันเกิดเธอ เพราะงั้นเธอจะทำสิ่งที่อยากทำ นั่นเลยทำให้รีวายขำ สุดท้ายเลยยอมแนะนำตัว แล้วดื่มฉลองเป็นเพื่อนเธอครับ เมื่อรีวายเข้ามาด้านใน แต่ดราซ่ากลับก่อกวน โดยการเปิดเพลงเสียงดัง และชวนเขาเต้น แต่ถูกเขาปฏิเสธ โดยอ้างเขาเต้นไม่เก่ง เธอก็ถามงั้นเขาเก่งอะไร หลังรีวายตอบกลับข้อความเขายิงปืนเก่ง ดราซ่าก็ให้เขาโชว์ แต่เขาก็ไม่เล่นด้วย เธอเลยยิงขวดเหล้าของเขาเพื่อท้า เขาที่ถูกลูบคมเลยยิงขวดเหล้าของเธอกลับ เธอที่นึกสนุกจึงนำขวดเหล้ามาวางไว้บนหัว ทำให้เขาขำ ส่วนเธอเมื่อเห็นอะไรบางอย่างก็รีบปิดเพลง แล้วชี้ให้เขาดูที่ด้านล่าง ทีแรกเขาก็ไม่เห็นอะไร แต่สักพักก็พบพวกมนุษย์กลวงโผล่มา เขาเลยยิงกำจัดพวกมัน โดยมีเธอช่วยเขายิงพวกมันด้วยอีกแรง เมื่อรีวายกับดาซาไม่เห็นพวกมนุษย์กลวงแล้ว ทั้งคู่ก็หยุดยิง แต่แล้วจู่ๆพวกมันก็โผล่มาเล่นงานฝั่งของดาซาทว่าทันทีที่เขายิงช่วยฝั่งเธอ ฝั่งเขาเองก็ถูกบุก เขาเลยต้องกลับมายิงฝั่งนี้ ในขณะที่เธอเมื่อยิงถูกพวกมัน แต่มีตัวหนึ่งได้หล่นทับระเบิด สะเก็ดระเบิดจึงกระเด็นมาถูกเธอ เธอเลยได้รับบาดเจ็บ โดยที่พวกมนุษย์กลวงก็พยายามจะปีนขึ้นมา โชคดีที่พอพวกมันไปถูกเซ็นเซอร์ ระบบปืนกลอัตโนมัติเลยทำงาน ส่วนเธอกับเขาก็ช่วยกันระดมยิง จนสุดท้ายก็สามารถกำจัดพวกมันลงได้ รุ่งเช้าเมื่อรีวายเห็นไม่น่าจะมีพวกมนุษย์กลวงขึ้นมาแล้ว ทางด้านดาซ่าก็ทำแผลให้ตัวเอง แล้วเขียนข้อความบอกเขาว่าวันเกิดปีนี้โคตรแจ่ม เขาที่เป็นห่วงเธอในตอนแรกเลยหลุดขำออกมา ต่อมาเมื่อรีวายมาซ่อมแซมที่กั้นแล้วติดตั้งระเบิดแทนตัวเก่า ดราซ่าก็คอยระวังหลังให้ เขาเลยรู้สึกดี ทันใดนั้นทั้งคู่ก็เห็นอุปกรณ์แปลกๆบินขึ้นมาจากเหว โดยที่อุปกรณ์นั่นก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรทั้งคู่ แถมปืนกลยังหยุดการทำงานเพื่อให้มันบินผ่านไป ทั้งคู่เลยงุนงงเพราะไม่รู้มันคืออะไร เดือนธันวาคม ขณะดราซ่านั่งเหงา พอแอบส่องรีวายก็พบเขากำลังทำต้นคริสต์มาสเซอร์ไพรส์ เธอที่มีความสุขเลยปั้นตุ๊กตาหิมะแทนตัวเขา แล้วเอามานั่งดื่มอยู่ข้างๆ เขาที่เห็นเขาแบบนั้นเลยทำบ้าง ทั้งคู่เลยรู้สึกสนุกกันมากครับ ในเวลานี้รีวายและดราซ่าต่างแอบมองกันไปมา แถมบางครั้งยังมาเล่นหมากรุกและแข่งกันตีกลอง จึงต่างไม่รู้สึกเหงากันอีกต่อไป คืนหนึ่งเมื่อรีวายสะดุ้งตื่นแล้วเกิดอาการแพนิค ดราซ่าที่แอบมองอยู่ก็เข้าใจความรู้สึกของเขา เพราะเธอเองก็เป็นเช่นกัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ ขณะรีวายออกไปปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่เห็นดราซ่า พอตกดึกเขาก็นั่งแต่งกลอนให้เธอและด้วยที่ได้ยินเสียงเพลงเศร้าสร้อยดังออกมาจากฝั่งของเธอเขาเลยไปส่องกล้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนราซาจังหวะที่กำลังนั่งร้องไห้แล้วเห็นลีวายถามเธอเป็นอะไร เธอก็บอกวันนี้หนักจึงอยากให้เขามาอยู่ด้วยจังเขาเลยถอนหายใจออกมาหลังลีวายนอนคิดอยู่ทั้งคืนพอได้อ่านบทกลอนของร้อยเอกที่บอกไว้ว่าผู้ที่กล้าเสี่ยงเกินตัวเท่านั้นจึงจะรู้ว่าก้าวไปได้ไกลเพียงใดเขาที่คิดทบทวนดูแล้วเลยตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างดาลีวายเขานำจรวดมาประกอบใหม่เพื่อใช้ยิงข้ามฟากไปหาราซาเธอเลยตื่นเต้นแต่ก็ไม่เท่ากับที่พอได้เห็นเขาทำจริงเธอก็ดีใจจนแทบจะหุบยิ้มเอาไว้ไม่อยู่เลยรีบไปดับไฟจากจรวดแล้วผูกเชือกให้แน่นเพื่อที่เขาจะมาหาเธอได้อย่างปลอดภัยเมื่อดราซาเห็นข้อความจากลีวายคืนนี้ดินเนอร์ด้วยกันนะเธอก็เขินจนหน้าแดงส่วนลีวายหลังเก็บดอกไม้ไปฝากเธอพอพร้อมเขาก็วิ่งสุดกำลังเพื่อให้มีแรงส่งจะได้โรยตัวไปถึงอีกฟากทว่าก็ไม่ถึงเขาเลยต้องค่อยๆไต่เชือกไปแทนหลังลีวายข้ามฟากไปหาราซาได้สำเร็จเธอก็ออกมาต้อนรับส่วนเขาก็มอบดอกไม้ให้จากนั้นก็เอาแต่จ้องเธอไม่หยุดเธอที่เขินเลยตีเขาส่วนเขาก็รีบขอโทษเนื่องจากพอมาเห็นเธอใกล้ๆถึงได้รู้เธอตาสีเขียวกว่าที่คิดไว้ เธอเลยบอกเขาเองก็ตัวเหม็นกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนั่นเลยทำให้เขาระเบิดหัวเราะออกมาครับด้านราซาเธอให้ลีวายไปอาบน้ำจะได้ขึ้นมาทานพายกระต่ายที่เธอทำโดยเธอจะเอาชุดของคนเฝ้าคนก่อนมาให้เขาเปลี่ยนเขาก็ไปทำตามที่เธอบอกทว่าเธอก็นึกสนุกเลยแกล้งเอาเสื้อผ้าไปไว้ไกลๆเขาเลยต้องวิ่งโป๊ะเพื่อจะไปใส่เสื้อผ้าต่อมาเมื่อดราซากับลีวายได้คุยกันเธอก็บอกเธอเองก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนเพราะสลบมาตลอดทางส่วนเขาก็เดาว่าที่นี่น่าจะอยู่แถบขั้วโลกเหนือโดยดูได้จากสภาพอากาศเธอที่ทายถูกเขาเป็นทหารแถมยังเป็นพลแม่นปืนเลยอยากรู้นัดสังหารที่ไกลที่สุดของเขาคือเท่าไหร่ เขาเลยตอบ สามพันสองร้อย เมตรและเขาก็ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกแม้เธอจะตื่นเต้นแต่ก็คิดคนที่รับภารกิจในงานที่เยเมนสุดยอดกว่าเพราะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เมตรเลยรู้สึกเสียดายที่ไม่ใช่เขาทว่าเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยว่าวิวตรงนี้สวยที่สุดนั่นเลยทำให้เธอเขินในขณะที่เขาก็ถามเธอรู้ไหมตอนที่อยู่ฝั่งนั้นเขาคิดถึงอะไรเธอเลยตอบได้นอนกับเธอมั้งเขาเลยระเบิดหัวเราะพอเธอตอบถูกเพียงแต่นั่นเป็นหลังจากที่เขาเห็นเธอแต่ก่อนหน้านั้นล่ะเธอที่ไม่รู้เลยให้เขาเฉลยเขาเลยบอกคำตอบคือคิดว่าที่นี่ซ่อนอะไรไว้ด้านราซาเธอบอกกับลีวายพ่อของเธอเป็น เค จี บี ดังนั้นพ่อจึงสอนเสมอว่าลูกไม่อยากรู้ความจริงหรอกเพราะถ้ารู้มากไปจะทำให้จิตใจโศกเศร้าแต่เขากลับเห็นต่างว่าการซ่อนความจริงต่างหากที่จะส่งผลแบบนั้นและบทเรียนนี้เขาก็ได้มาจากตอนที่เขาเหนี่ยวไกครั้งแรกหลังดินเนอร์ลีวายก็ได้รู้ดราซาเอาฟูกมานอนบนนี้เพราะเหตุผลทางกลยุทธ์เหมือนกับเขาส่วนเธอเมื่อเปิดเพลงแล้วกล่อมจนลีวายยอมออกมาเต้นด้วยเธอก็บอกเขาโกหกเพราะเขาเต้นเก่งจะตายและโดยที่ต่างมีใจให้กันสุดท้ายทั้งคู่เลยมีอะไรอะไรกันครับเมื่อดาซากับลีวายมานั่งดูดาวเขาที่เห็นเธอเศร้าเพราะพ่อของเธอตัดสินใจจากไปในวันวาเลนไทน์เลยแสดงความเสียใจกับเธอในขณะที่เธอก็อยากรู้เขาจัดการกับความเศร้ายังไง เขาเลยบอกเขามักจะแต่งกลอนเธอเลยอยากให้เขาแต่งให้เธอสักบททว่าเขาก็แต่งให้แล้วเพียงแต่ยังไม่เสร็จเธอเลยคะยั้นคะยอให้เขาบอกหัวข้อมาให้ฟังก็ยังดีแล้วพอได้ยินหัวข้อที่เขาคิดไว้เธอก็ชื่นชอบมันมากรุ่งเช้าเมื่อดราซาส่งลีวายกลับหอแต่มนุษย์กลวงดันบุกมาพอดีระเบิดเลยทำงานจนสายเคเบิลที่ลีวายโหนมาขาดดราซาที่เห็นเขาตกลงไปในเหวเลยรีบไปหยิบอุปกรณ์แล้วกระโดดตามเขาลงไปหลังดราซาตกลงไปในน้ำและเอาตัวรอดมาได้ทางด้านลีวายที่ค้างอยู่บนต้นไม้ก็กำลังจะถูกแมลงแปลกๆเล่นงานโชคดีที่เขาฟื้นขึ้นมาได้ทันเขาเลยกำจัดมันแล้วหล่นจากต้นไม้ซึ่งดราซาก็ได้ยินเสียงปืนนั่นดาลีวายเขาพบพืชที่เขาตกลงไปทับพยายามจะกลืนกินเขาซึ่งยางของมันก็เหนียวเขาเลยขยับไม่ได้โชคดีที่ดาซาตามมาช่วยเขาเอาไว้ได้หลังลีวายกับดาซาปรึกษากันว่าจะปีนกลับด้านบนด้วยสายเคเบิลจู่ๆพวกมนุษย์กลวงก็มาทั้งคู่เลยต่อสู้แล้วพอกำจัดพวกมันลงได้ทั้งคู่ก็ได้เห็นพวกมันสวมใส่เครื่องแบบทหารตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีทั้งอเมริกาอังกฤษและโซเวียตในขณะที่ดราซาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเธอทำขวานอัตโนมัติตกหายไปในน้ำทั้งคู่เลยต้องเปลี่ยนแผนหลบหนีเมื่อลีวายกับดาซาเดินเข้าไปเรื่อยๆทั้งคู่ก็รู้สึกที่นี่เหมือนกับนรกเพราะต้นไม้รูปทรงแปลกๆแต่สักพักทั้งคู่ก็ไปเจอหมู่บ้านรกร้างโดยตรงกลางพื้นดินมีรอยแยกขนาดใหญ่ทันใดนั้นพวกมนุษย์กลวงก็กรีดร้องทั้งคู่ที่ได้ยินเสียงพวกมันกำลังใกล้เข้ามาเลยเข้าไปซ่อนในโบสถ์แล้วพอรู้คนที่เคยซ่อนตัวอยู่ที่นี่เลือกจะจบชีวิตของตัวเองทั้งคู่ก็สงสัยมีอะไรที่น่ากลัวกว่าความตายกันจังหวะที่ลีวายกับดาซาเดินสำรวจไปรอบๆแมงมุมที่มีรูปร่างเป็นหัวกะโหลกก็โผล่มาเล่นงานทั้งคู่เลยต้องร่วมกันต่อสู้แล้วพอมีทีท่าว่าจะจัดการได้พวกมนุษย์กลวงก็บุกมาทั้งคู่เลยต้องต่อสู้สองทางและโดยที่พวกมันมีมากเกินดราซาจึงตัดสินใจระเบิดจนกระทั่งหนีรอดพวกมันมาได้หลังดราซากับลีวายหนีมาจนถึงขอบหน้าผาแล้วเห็นประตูทั้งคู่ก็เข้าไปหลบในนั้น ซึ่งพอเดินสำรวจทั้งคู่ก็ได้รู้ที่นี่เคยเป็นห้องทดลองแถมนักวิทยาศาสตร์ยังเสียชีวิตลงอย่างแปลกๆอีกด้วยเมื่อรีวายเจอตลับฟิล์มเขาก็ตัดสินใจเปิดดูซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้บันทึกไว้ว่าวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง หรือ สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์จากตะวันตกและตะวันออกร่วมมือกันมาตั้งห้องทดลองลับเพื่อพัฒนาขีปนาวุธชีวเคมีเพียงแต่เมื่อ หก วันก่อนได้เกิดแผ่นดินไหวอาคารทั้งหมดเลยได้รับความเสียหายหน้าที่ของเราจึงเปลี่ยนจากการวิจัยเป็นกักกันเชื้อเพื่อไม่ให้สารพิษนี้หลุดซึ่งถ้าหากติดเชื้อจะเกิดการกลายพันธุ์ภายใน ห้า วันขณะรีวายกับดาซ่าช่วยกันหาทางออกทั้งคู่ก็ไปเจอคอมพิวเตอร์ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของยุค สองพัน ทั้งคู่เลยไปเปิดใช้งานจนได้รู้ที่พวกทหารไม่ระเบิดที่นี่ทิ้งก็เพราะพวกนั้นยังคงศึกษาที่นี่และทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำงานให้กับกองทัพแต่เป็นองค์กรวิจัยพันธุกรรมที่รับสัมปทานงานวิจัยมาจากกองทัพอีกทีส่วนที่ทั้งคู่เคยเห็นเครื่องมือประหลาดประหลาดบินออกไปมันก็คือโดรนที่มาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ และดูดเอาข้อมูลไปเพื่อไว้ใช้สร้างสุดยอดทหารขึ้นมานั่นเองเมื่อรีวายเปิดเจอไฟหมาหลงเขาก็ได้รู้มันเป็นเครื่องมือทำลายล้างตัวเองโดยกระบวนการจะเริ่มอัตโนมัติเมื่อหน้าผานี้ถูกพบเห็นซึ่งจุดที่ปลอดภัยจากไอความร้อนจะอยู่ในระยะ สี่จุดสอง กิโลเมตรหลังดราซ่ากับรีวายหาทางออกกันอยู่สักพักเขาก็บอกรักเธอเนื่องจากกลัวหากเขาไม่รอดเธอจะได้รู้เรื่องนี้ไว้อีกอย่างเขาก็รู้สึกคุ้มที่ได้มาอยู่ที่นี่และได้รู้จักกับเธอเธอที่ได้ยินเขาแบบนั้นเลยยิ้มออกมาเมื่อทั้งคู่กลับมาเอากระเป๋าแล้วเห็นกระเป๋าหายไปคงเพราะพวกมนุษย์กลวงวางแผนจะล่อทั้งคู่ออกมาทั้งคู่ก็โยนระเบิดควันเพื่อให้พวกมันไม่เห็นทั้งคู่ทว่าจังหวะที่จะไปหยิบกระเป๋าทั้งคู่ก็ติดกับแล้วดราซ่าก็ถูกมนุษย์กลวงลากไปด้านดราซ่าเธอพยายามจะตัดเชือกแต่ก็ไม่สำเร็จแถมยังถูกกิ่งไม้ทิ่มแทงและกระแทกเข้ากับหินสุดท้ายเธอเลยสลบไปส่วนรีวายหลังตามหาดราซ่าอยู่สักพักเขาก็ไปเจอหอส่งจรวดชีวภาพเขาที่มั่นใจเธอถูกพามาที่นี่เลยลงไปในนั้นจังหวะที่ดราซ่าฟื้นแล้วจะถูกมนุษย์กลวงเล่นงานเธอก็ชิงลงมือก่อนทว่ามันก็แข็งแรงเธอเลยสู้มันไม่ไหว แล้วในจังหวะที่กำลังจะถูกมันจัดการรีวายก็มาช่วยเธอ เมื่อรีวายเห็นดราซ่าปลอดภัยแล้วรู้มนุษย์กลวงที่เขาเพิ่งสังหารคือร้อยเอกซึ่งเป็นทหารคนแรกที่มาประจำหอฝั่งตะวันตกเขาก็บอกให้ดราซ่ารู้ว่าร้อยเอกคนนี้เป็นคนตั้งชื่อพวกมนุษย์กลวงขณะรีวายจะพาดราซ่าหนีไปตามหอส่งจรวดเนื่องจากเป็นทางเข้าออกเดียวเขาก็อธิบายแผ่นดินไหวทำให้จรวดเสียหายสารชีวภาพข้างในเลยรั่วจนปนเปื้อนอยู่ในหมอกทุกสิ่งที่สัมผัสโดนเลยกลายมาเป็นแบบนี้นั่นเองจังหวะที่ดราซ่าเดินตามรีวายแล้วเผลอไปเหยียบโดนพวกกลายพันธุ์เธอเลยจะถูกจัดการรีวายก็มาช่วยทว่าพวกมันก็ดักจับพวกเขาไว้ได้ ดราซ่าจึงต้องใช้ระเบิด สุดท้ายเลยพากันหนีออกมาจากดงนั่นได้สำเร็จ หลังรีวายกับดาซ่าเดินไปเจอหน่วยซ่อมบำรุง แล้วทำให้รถกลับมาใช้งานได้ ทั้งคู่ก็พากันขับรถกลับไปที่สายเคเบิล แล้วใช้เคเบิลยึดติดกับรถเพื่อให้ดึงทั้งคู่ขึ้น โดยที่มนุษย์กลวงก็ตามมาขวาง รีวายเลยจัดการพวกมัน พร้อมกับที่รถค่อยๆถูกดึงขึ้น ทั้งคู่เลยโล่งอก แต่แล้วในจังหวะที่กำลังจะขึ้นไปถึงหน้าผา จู่ๆพวกมนุษย์กลวงก็ไต่สายเคเบิลตามมา ทั้งคู่เลยต้องช่วยกันต่อสู้กับพวกมัน เมื่อดาซาทำให้มนุษย์กลวงตัวสุดท้ายร่วงลงจากรถได้ ก็ดันมีอีกตัวกระโดดมาเกาะลีไว้ จนทำให้เขาเกือบตกรถ แต่เขายังเกาะโครงเหล็กของรถเอาไว้ได้ทัน ดราซาก็บอกเขาให้เจาะถังน้ำมัน ซึ่งพอเขาทำตามและโยนพลุไฟลงไป พวกนั้นก็ถูกเผาแล้วเกิดระเบิดขึ้น ลีไวกับดาซาที่รอดจึงรีบช่วยกันตัดสายเคเบิลทิ้ง สุดท้ายทั้งคู่เลยหนีรอดมาจากพวกมันได้จังหวะที่รีวายทำแผลให้ดาซ่าแล้วตกลงจะกักตัวกันห้าวัน ซึ่งถ้าติดเชื้อพวกเขาจะจัดการตัวเอง รีวายที่ต้องรายงานตัวพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะกลับไปที่หอยังไง เธอเลยบอกเธอมีปืนยิงฉมวก สี่สิบเก้า อยู่ข้างหลัง เมื่อดาซาชวนรีวายดื่มฉลองที่รอดชีวิตมาได้ เขาก็ถามเธอรู้ไหมทำไมเขาถึงได้งานนี้ เธอเลยตอบเป็นเพราะเขายิงนัดโคตรยากในเยเมนได้ เขาที่ยังคงเห็น เธอคิดว่าเขาเป็นคนยิงนัดนั้นก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิง เธอเลยยิ้มออกมาเพราะความจริงนัดนั้น เธอเป็นคนยิงเองหลังรีวายโดนดาซ่าข่มแต่ถูกถามสรุปทำไมเขาถึงได้งานนี้ เขาก็บอกเพราะเขาเป็นคนที่สามารถเขี่ยทิ้งได้ เนื่องจากไม่มีห่วง ไม่มีใครคิดถึงหากเขาหายไป เพียงแต่ตอนนี้เขามีเหตุผลที่อยากจะใช้ชีวิตต่อ เธอที่ได้ยินเขาแบบนั้นเลยชวนเขาหนีไปที่ฝรั่งเศส เขาเลยบอกเขาอยากหนีไปกับเธอ เพียงแต่ที่นี่จะยังอยู่ จากนั้นคนอีกคู่จะถูกส่งมาทุกปีแล้วหากมนุษย์กลวงพวกนั้นหลุดออกไปได้ หายนะก็จะเกิดขึ้น ทั้งคู่เลยตกลงจะทำลายหน้าผาแห่งนี้ทิ้ง เพียงแต่ต้องผ่านการกักตัวเสียก่อน รุ่งเช้า เมื่อรีวายกลับไปที่หอของตัวเอง แล้วทำการรายงานตัว ผู้บัญชาการที่เป็นคนมาคุยกับเขาเอง ก็ถามเขาได้ลงไปที่หุบผานั่นบ้างหรือเปล่า เพราะระบบคอมพิวเตอร์ถูกเปิดใช้งาน เขาเลยโกหก เขาไม่ได้ลงไปผู้บัญชาการจึงเดา งานคงเป็นคนเฝ้าหอฝั่งตะวันออกที่เป็นคนไปเปิด เลยสั่งเขาให้กำจัดฝั่งนั้นทิ้งซะ จังหวะที่รีวายทำเป็นรับคำสั่ง พอจบการสื่อสาร เมื่อผู้บัญชาการจ้องไปที่หน้าจอก็ทำให้รู้ จริงๆหล่อนรู้อยู่แล้ว ว่าคนที่เปิดระบบคอมพิวเตอร์คือรีวายกับดาซ่า ดังนั้นพอมั่นใจทั้งคู่ร่วมมือกันโกหกหล่อน หล่อนก็สั่งคนของหล่อนไปรวบรวมทีมมา เพราะพรุ่งนี้จะออกไปกำจัดรีวายกันตั้งแต่เช้า และหล่อนก็จะเดินทางไปด้วย เนื่องจากต้องการลงมือด้วยตัวเอง รุ่งเช้า รีวายกับดาซาได้ทำการเชื่อมตัวส่งสัญญาณดาวเทียมที่มีหน้าที่เอาไว้ส่งสัญญาณอำพรางสถานที่แห่งนี้โดยตัวจุดชนวนระเบิด ซึ่งพอทั้งคู่ทำเสร็จทั้งคู่ก็มานั่งพัก โดยที่ดาซาก็ส่งข้อความบอกรักรีวายกลับ เนื่องจากเมื่อวานยังไม่ได้บอก เขาที่ได้อ่านและยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทันใดนั้นเองทั้งคู่ก็เห็นเฮลิคอปเตอร์ ทั้งคู่ที่รู้พวกมันคงจะมากำจัดทั้งคู่เลยรีบวิ่งหนีไป ส่วนผู้บัญชาการเมื่อไม่เห็นรีวายและเดา เขาอาจหนีไปกับดราซ่าก็สั่งทีมให้เรียกใช้โดรนสังหารออกมาตามล่าทั้งคู่ โดยที่ทั้งคู่ก็พยายามวิ่งให้ออกห่างจากหอมากที่สุด แต่ยังคงสามารถซุ่มยิงได้ทว่าโดรนก็มาเจอทั้งคู่เข้า ทั้งคู่เลยต้องหาทางกำจัดพวกโดรน หลังรีไวกับดาซ่าหลบหลีกโดรนแล้วกำจัดพวกโดรนลงได้ ทั้งคู่ก็ทำตามแผน คือหาตำแหน่งที่จะซุ่มยิง ในขณะที่ผู้บัญชาการก็ยังคงสำรวจภายในหอ โดยไม่รู้เลยว่าดราซ่ากำลังเล็งมาที่หล่อน แต่สักพักก็เปลี่ยนไปเล็งที่ตัวส่งสัญญาณดาวเทียม ที่เอาไว้ส่งสัญญาณอำพรางแทน ด้านผู้บัญชาการหล่อนเจอกลอนที่รีไวแต่ง ซึ่งเขียนไว้ว่าสามสิ่งที่ไม่อาจซ่อนไว้ได้นาน คือดวงตะวัน ดวงจันทร์ และความจริง แล้วทันทีที่สิ้นเสียงอ่านของหล่อน รีวายกับดราซ่าก็เหนียวไกล เครื่องอำพรางของแต่ละฝั่งเลยถูกทำลายลงจนหมด ผู้บัญชาการที่ได้ยินเสียงหวอแล้วรู้ระบบหมาหลงกำลังจะทำงานเลยรีบหนีขึ้นฮอ โดยที่ทางรีวายกับดราซ่าเองก็กำลังหนีไปให้ถึงจุดปลอดภัยเช่นกัน เพียงแต่รีวายได้รับบาดเจ็บที่ขาเขาเลยวิ่งได้ไม่เร็ว ดังนั้นเมื่อระบบหมาหลงทำงานแล้วเกิดระเบิดขึ้น หอของผู้บัญชาการเลยถูกทำลาย ส่วนดราซ่าก็วิ่งขึ้นเขามาได้ทัน ทว่ารีวายกลับโดนแรงปะทะจากระเบิดจนตกภูเขาลงแม่น้ำไป ขณะดราซ่ากักตัว เธอก็เพิ่งรู้ รีวายแอบทิ้งกลอนที่แต่งไว้ให้เธอ โดยบอกถ้าเขาไม่รอดให้เปิดอ่านได้เลย เธอที่ยังไม่หมดหวังเลยเลือกที่จะไม่เปิดอ่านแล้วรอจนครบห้าวัน ซึ่งพอเห็นว่าตัวเองไม่ติดเชื้อ เธอก็เดินทางไปรอเขาที่ฝรั่งเศสต่อ แต่ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน เขาก็ยังไม่โผล่มา สุดท้ายเธอเลยเปิดอ่านกลอน พร้อมกับร้องไห้ไม่หยุดครับ เดือนเมษายน ขณะดาซ่าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ จู่ๆรีวายก็โผล่มา เธอเลยดีใจ ในขณะที่เขาก็เขียนสั่งพายกระต่ายหนึ่งที่ จากนั้นทั้งคู่ก็ค่อยๆเดินเข้ามาหากัน โดยที่เธอก็เอ่ยแซวมาสายนะ เขาเลยบอกเผอิญบาดเจ็บจากงานเก่านิดหน่อย เธอเลยแนะนำถ้ากำลังหางานใหม่ ที่นี่ต้องการคนครัวอยู่พอดี ก่อนจะสอบถามว่าแต่มีทักษะพิเศษอะไร เขาเลยตอบเขายิงเก่ง โดยนัดสุดท้ายอยู่ที่ระยะ สามพันเก้าร้อย เมตร เธอเลยเหน็บไม่ยอมกันเลยนะ แล้วทันทีที่เขาบอกจะให้ทำไงได้ก็ในเมื่อผมอยากกลับมาหาคุณ เธอก็ดึงเขาเข้ามาจูบ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของสุดยอดสไนเปอร์สองคนที่มาพบรักกันท่ามกลางภารกิจลับ จนได้รู้ความจริงว่าผู้ว่าจ้างกำลังศึกษามนุษย์กลายพันธุ์ ซึ่งเกิดจากงานวิจัยในอดีต ทั้งคู่ที่ไม่อยากให้โลกต้องพบกับหายนะ เลยทำลายที่นั่นทิ้ง ส่วนทั้งคู่สุดท้ายก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Gorge หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดแปด คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ